bizbuddy สี่ห้าหก Podcast Take it easy.
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพอดแคสต์กับ BizBuddy สี่ห้าหก จิบกาแฟไปด้วย เรียนรู้เรื่องภาษีไปด้วยแบบไม่เครียด วันนี้เรามาพูดกันเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือที่หลายคนเรียกกันติดปากว่า Vat นั่นเองครับ ก่อนอื่นเลย ภาษีมูลค่าเพิ่มคืออะไรนะ ง่ายๆเลยครับ มันคือภาษีที่เก็บจากการขายสินค้าและบริการ ในทุกขั้นตอนก่อนผลิตและการจำหน่าย พูดอีกแบบคือ เวลาคุณซื้อของหนึ่งชิ้น ราคาที่เห็นมักจะรวมภาษีมูลค่าเพิ่มไว้แล้วครับ เช่น ซื้อกาแฟแก้วละ หนึ่งร้อยเจ็ด บาท จริง ๆ แล้วจะเห็นมี Vat เจ็ดเปอร์เซ็นต์รวมอยู่ในใบเสร็จนั้นด้วยครับ สังเกตในบิลดีๆ กาแฟราคา หนึ่งร้อย บาท โดนภาษีมูลค่าเพิ่มอีก เจ็ด บาท เราต้องจ่ายในราคา หนึ่งร้อยเจ็ด บาทนั่นเองครับ แล้วใครต้องจด Vat บ้าง คำตอบคือ ถ้าคุณทำธุรกิจที่มีรายได้เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต่อปี คุณต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มครับ แต่ถ้ายังไม่ถึงก็สามารถสมัครใจจดได้นะครับ เพื่อให้ธุรกิจดูโปรขึ้น และสามารถขอคืนภาษีซื้อได้ด้วย ภาษีซื้อกับภาษีขายคืออะไร ภาษีซื้อคือภาษีที่เราจ่ายตอนซื้อของหรือลงทุนในธุรกิจ ภาษีขายคือภาษีที่เราเก็บจากลูกค้าเวลาขายของ ทุกเดือนเจ้าของกิจการต้องนำทั้งสองอย่างมาคำนวณหักลบกัน แล้วนำส่งภาษีส่วนต่างให้กับกรมสรรพากร ถ้าภาษีขายมากกว่าภาษีซื้อต้องจ่ายเพิ่ม แต่ถ้าภาษีซื้อมากกว่าสามารถขอคืนหรือยกยอดไปเดือนต่อไปได้เลยครับ แล้วถ้าไม่จดภาษีมูลค่าเพิ่มทั้งที่ควรต้องจดล่ะ อันนี้ระวังนะครับ มีโทษปรับทั้งเงินและอาจถูกเรียกย้อนหลังด้วย เพราะฉะนั้นถ้าธุรกิจเริ่มโต มีรายได้เข้าเยอะขึ้นแล้ว อย่าลืมตรวจเช็คเกณฑ์ Vat ด้วยนะครับ สรุปสั้นๆ ก่อนจบตอนนี้ ภาษีมูลค่าเพิ่มเท่ากับภาษีจากการขายสินค้าหรือบริการ ที่ผู้ประกอบการต้องเก็บและนำส่งต่อให้กับรัฐ ดูเหมือนซับซ้อน แต่ถ้าเข้าใจหลักการก็แค่เรื่องของการบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์เพิ่มเป็นในราคาสินค้าและบริการเท่านั้นเอง อย่าลืมครับ ภาษีไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่เป็นเครื่องมือให้ธุรกิจเราโตอย่างมั่นคงและโปรขึ้นครับ ไว้พบกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน ขอตัวไปจิบลาเต้ก่อนนะครับ และอย่าลืมกดติดตามด้วยครับผม
BizBuddy สี่ห้าหก เพื่อนคู่คิดช่วยธุรกิจคุณ